ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ นี่ดูไก่ค่ะ ไก่ที่บ้านยายนะคะ นี่เป็นฝูงฝูงเลย ไก่ค่ะ ออกมาหากินเนี่ย ตื่นเช้ามาก็ออกมาหากินเลยนะบ้านยายเนี่ย เยอะแยะ เป็นสิบเป็นชาวตัว ตามใต้ถุนยายน่ะ ยายกวาดเตี้ยน กวาดทำความสะอาด ถึงว่าบ้านโบราณบ้าน อ่ามันจะพังแล้วก็ยายก็เก็บไว้ ตรงนี้เพราะยังไม่มีเงินที่จะขยับขยายเนาะ ยายก็เลยเก็บไว้ตรงนี้ค่ะ นะคะไก่ มันก็พากันกินอาหารนะคะ ไก่บ้านยายค่ะ แล้วก็เดินไปใส่บาตรเนาะ ใส่บาตรจะเดินไปบ้านป้าแตนค่ะ เพราะวันนี้จะไปถ่ายที่บ้านป้าแตน เหนื่อย ยายก็ตื่นมาก็ พาชีกับลูกๆยังไม่ได้ตื่นเลยค่ะ ลูกก็สบายวันนี้ก็ยายก็ ยายยอมรับเลยว่า ยาย มันเหนื่อยยายก็บ่นบ่นแน่นิดหน่อยเนาะ เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจยายเนาะ ลูกมันก็อายุห้าสิบ สี่สิบสามสิบแล้วมันก็คิดไม่ได้ ยายก็โมโหอยู่บ้านนอนกินนั่งกิน ไม่ช่วยยายอ่ะ ยายก็เหนื่อยเป็นธรรมดาเนาะ เอฟ ซี ก็อย่าว่ายายเด้อ เห็นใจยายนะเด้อ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย ถ้าเขาทำงานช่วยยายยายก็ไม่ว่าหรอก เดินไปเดินมาเลาะบ้าน ขอเงินเดินไปเดินมาเลาะบ้านขอเงิน ก็ไม่ คุณตาไปคุณตา คุณตาสาร
ไม่ได้กินกาแฟไปเมื่อกี้
ขยัน
หืม
ขยัน
ขยันยัง
ว่าขยันไปหาเงินน่ะนะเอาไปไว้ใส่
เอา ผู้เงินป้าแตนผู้ <laughs> เดินไปบ้านยายอุ่นเนาะ บรรยากาศดีไหมคะพี่น้อง บรรยากาศดีไหมคะ บรรยากาศดีดีเนาะ บ้านย่าชี บ้านย่าชีหลังใหญ่เด้อ ยายอุ่นนางปกปก <laughs> เออพังพระนี่
ฟังฟัง ฟังอาจารย์เสือเว้า
อาจารย์ยังก็
อาจารย์เสริม
อาจารย์เสริม
เออเราว่าคักเลย
บอก
อืม
ว่าทา เออ แบบนี้ไหม เอาสวัสดีค่ะคุณยายจ้า
เอออาสวัสดีค่ะ อัน
อืม
สองของอัน
ยายจำลองสหายลุงพล
ยายจำลองอันสหายลุงพลเนาะ
อืม
มาเสื้อบาทนำกัน
มาใส่บาตรทุกทุกวันด้วยกันนะคะ
เออมา ตักบาตรทุกวัน
อ่า
มีนกแล้วก็ซื้อ
โอ้เจ็บท้องกินตำมะฮุ่ง
นี่
พระสักองค์วะ
ห้าองค์
ห้าองค์เนาะ
เออ ก็ก็ไม่ได้เพลอเซอร์เอามาเงาะของเขาอีติ่งซื้อมา ลูกมาฟังเทศน์ก็เต ตีสามบางเนี่ยจนจบส่งชุดสามชุด
โอ้ยายขยันนะคะ
อ้าวก็ถึงโคก
ยายอุ่นน่ะ ยายอุ่นนะขยันมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ตื่นขึ้นมาตีสามตีสี่มาทำกับข้าวหุงข้าวตักบาตรค่ะ นะคะ ผู้เฒ่าบางคนไม่ลุกได้ให้ลูกให้หลานลุกได้ แต่ยายอุ่นนี่แข็งแรงมากเลยค่ะ
เอ้า เออแม่นิ่งเขาลูกหลานเว้นไว้แต่เอ็ดไม่ได้สิจ๊ะ
ไม่ไม่ไม่ได้ ลูกหลานเขาก็อยู่กับพ่อขาวยายอุ่นอยู่คนเดียวยายอุ่นก็ต้องทำ
อืม
มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเรือนยายอุ่นก็ไม่เคยพักผ่อนค่ะ พี่น้องน่าสงสารนะ
อืม
เออ แต่เพื่อนก็อยากทำเนาะ
เออ
เพื่อนไม่ไม่อยากอยู่ซื่อๆนะนะเพื่อนอยากทำค่ะ
เฮาผัดเห็นไม่ได้เชื่อบาทเลยคือว่า
อืมข้าวแกงแม่สนายเพชรบุรีค่ะ
คัก ปิดไว้สิบอก
บ่ปิดหรอกเปิดเลย นี่เขาว่าเรื่องดี เขาไม่ได้ว่าเรื่องให้
เอออาสวัสดีค่ะ
มาดามสวัสดีเด้ อ ยายตื่นแต่เช้าจังเลย โอ้ยสายแล้ว
ตีสามทุก
สวัสดีค่ะยาย
ทุกวันได้
สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องนาง
อัน ถึงเวลาตีสามได้หูจักรถอันสิ่งกันหัด
สวัสดีจ้ายาย สุขสันต์วันอังคารค่ะยาย
อืม
บ้านเจ้าสว่างแล้ว บ้านค่อยยังมืดอยู่ปากเกร็ดนนทบุรี ยังบ่สว่าง
ยังมีสว่างบ่ยังมีสว่างเลยฮะแต่โมลงเนาะนี่
วาซาน ฝากกำลังใจให้ป้าและลุงด้วยนะคะ จ้า อันนั้นพระอันนั้นนี่
พระเพนเว้าอันนี้นะ
พระชีทีนะ
บอก
อ่า
ไปฟังอันนะ
สวัสดีค่ะ ข้าวแกงแม่สนายเพชรบุรียาย ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะจ้า
อันนี้จันเสริมอันนี้
พังรถ สวัสดีค่ะทุกท่าน ห้องค่ะสู้ๆค่ะ <laughs>
เราไปเฮินเวทีหานหมอลำเฮินประเทศนะ
เออ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนเนาะ ให้ดูบรรยากาศนะคะ บ้านน้องเอ็มค่ะ เดี๋ยวจะ
ไม่ได้ ก้มลงไปเนี่ยโอ้โหสามบาท
เดี๋ยวตามพระไปนะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายค่ะ สวัสดีค่ะ